สวัสดีครับ
โอ้ได้ไฟฟ้ามีแล้ว นั่น
มาแล้วมาแล้วป๋าโกสุริโยบันทากับพี่น้องครับ
พ่อมีกะทิบ่จ้ะ
ผู้ใดนี่
ฟิล์มกินไอติมบ่
ใครเอ่ยสวัสดีครับ น้องอะไรนี่
กินไอติมมากินไอติมลงเลยซื่นๆ
น้องอะไร
มาลู
โอ้ยน้องอะไรนะ
เพชรจ้าหวัดดีพ่อยังลูกหวัดดีแล้วไป
เพชรจ๋างจำ
หวัดดีแล้วอ๋อ
เพชรจ๋า
กินไหม อ่ะเพชร
น้องกิน
บ้าน
เพชร
เลยครับ
บ้านว้าทองเลยเนาะพ่อเนาะ
แมน
อืม
เอาขนมปังค่ะ
มาเด้อครับมื้อแรงครับ
กะทิเด้อพ่อพ่อมีโอนบ่จ้ะ
พ่อแม่แม่บ้านไก่เยี่ยมเคียงแถวนี้กันครับสวัสดีครับ
ขอเลขบัญชีกันพ่อจะได้ กะทิ
เอามาลูกเอามา
เนี่ยก็มาเพชรเพชร
โอ้รถพ่วงเลย รถกับของเคลื่อนที่
ขอนแก่น
สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับนู่น
บัตรจากบาทวะตี บัตรกี่บาทเนี่ย บัตรละสาวบาท
โอ้ว่ามันเป็นส้มฟรีโอแมนติ
ชมฟรีอยู่
เก้าบาทโอ้กระซ้ำส้มฟรีแล้วพ่อเนาะ
แม่น
เรียน จะตั้งตั้งทำบุญเนาะแม่เนาะ
บัตรละซาวนะครับไม่ใช่บัตรละยี่สิบ
บัตรละเศร้าเนาะหรือบัตรละยี่สิบนั่นแหละทำกันนั่นแหละ
แม่น อ่า
อืม
พ่ออำเราไหม
สถานที่กว้างขวางนะครับผมร้านค้าร้านขายกำลังมากนะกำลังตั้งไว้
จะบอกพี่เก่งบอกห้าร้อยห้าสิบ
มองตัวรถศิลปินกับลายนะครับผม
อำบ่นี่
แต่รถมารับ กว้างหลังไม่ที่คิดถึงเลย มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ
พ่อกินไหมคะ
กินแล้ว
จักบาทจ้ะ
หกสิบบาทครับ
ขนมปังกันหนึ่งไหมลูก
พ่ออย่าง
ขนมปัง
เอาอะไร
ขนมปัง
เอารสอะไร
เออวานิลา
รวมมิตร
วันนี้ไลฟ์อีกอันหนึ่งพอ พิมพ์อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวโอนเงินให้
ไปแล้วครับ แม่เหม็นครับแม่ดวง ได้ยินว่าไก่ขวยมดแดงไฟเด้อครับมื้อนี้ครับแม่ดวงว่าส่งข่าวไปบอกว่าไก่ขวยมดแดงไฟเด้อแม่แม่มเอาอัน
อืม
แนวมาขาหมดน้ำเด้อว่าซั่น ได้แบกก่อนมานำป๋องหนึงนะครับ ก็สิได้ติดรถไปนำตลอดแหละหาที่ไปงานหม้องใดกลัวมดขวยมดขวยหยังก็สิได้ กดไปนำนะครับ นำ ขอบคุณครับ อ่าได้ไอติมครับ
อืมเรียกตุ่มเปะมาแล้ววันนี้ตาย เรียกตุ่มเปะมาแล้ว
เดี๋ยวดูเปมาแล้วล่ะดูเป
ไปไปไกลๆ
โอ้ยแล้วก็น่าใจแท้หมดแล้ว
เรียกตุ่มเป็ดคำมอนพ่อนคุณเดช พาพี่น้องอัปเดตครับสถานการณ์ตอนนี้อีหลา ฮักแพง วทัญญาพรมาถึงหางานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เนี่ย มาที่ พ่อแม่แม่ จะได้เห็นเลยครับ เวลาคนหน่อยมางาน เวลาคนหน่อยขึ้นรถนะครับเมื่อเช้าเป็นที่พ่อมาสีท้ายคลิปพวกนั้นนะครับ ผมก็สิค่าเก็บของเก็บหยังขึ้นรถนี่มือเช้าก็ได้ใช้ <laughs> ก็จะได้พ่อแม่ก็เขาไปรับตุ้มสองพ่อเด้อครับต้องป๋าโก้นะครับผม
ป๋าโก้ลำเพลิน Official
ป๋าโก้ลำเพลิน Official นะครับหรือป๋าโก้ที่อยู่บ้านตานะครับ
แมนเฟซบุ๊ก
มีแต่โก้ไปหนาเงินใส่เต็มกระเป๋าเลยพี่พ่อ
แมนครับเฟซบุ๊ก
ไปอัน
เขาก็อยากกินน้ำเนาะเออก็เห็นกินแซ่บเนาะ
เออหนูยังไม่ได้ว่าเกิดเด้พี่ หนูยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
ไม่ก็รับให้ไง
ว้าเดี๋ยวพูดละพูดละ
อืม
โอ้มี
เอาของเขาออกก็ได้แต่ว่าเขาต้องไปหารถมามา
ตามสั่งน้ำตัวนี่ ตามสั่งหลังหันครับครัวหลังหัน
ของจากนี้ไป ไปอุดร
พูดนะเพื่อนอ้าง ก็นี่แหละ
เพื่อมันกวางเขาอีกแล้ว
จ้ะ วันนี้นี่ล่ะปัญหาว่าอันหาเอาหารถบ่ได้เขาจะเอารถ
โอ้เฮียอีกซะเอา
ใส่ของไป
แต่ว่ายังไม่มีเต็นท์อยู่
เราบ่มีรถเด้เอื้อย
เป็นเขาก็เอามาบอก
โอ้หอมแต่
แม่นเรามีคันเดียวเนี่ยเราก็หา
หอมกะเพรา
อะไรมา
นอกจากสิหาเซาอยู่นี่แล้วก็รถเขาเจ้าไปส่ง
เมื่อกี้พาฝนมาหน่อยไปฝนอู้ยตะยันครับ
อีหลี
ฝนแห้งครับ ดีไม่หอดพี่ผสมผมมีฝน
อาจารย์เดี๋ยวอาอาจารย์เดี๋ยวหนูสิให้เอารถ เอารถ ฉากขั้นหนึ่งไป ขั้นที่มีหลังคามันยังไปใส่ของได้กระสันหนูใส่เพิ่นออกไปเลยแล้วก็สิเอาเอาชุดข้าบอยขึ้นรถหกล้อเลยให้ไปถ่ายอยู่พุ่น
นี่ครับครัวหลังหันครับ
จ้า ปานนี้เดี๋ยวหนูโทรหามาเดียวอยู่มาเดียวบ่รับโทรศัพท์ก็เลยว่าสิมาเดียวออกมาเดียวมา
หอมกะเพรา เอ กะเพราอะไรนี่
ใช่บ่ได้ผมบอกเห็น
ถ้ามันบ่ได้อีหลี
กับ โอ้กะเพราหมูสับ
บอลมาไหนของไทยบ่เจอบ่ได้บ่ได้เดียว
เฮาก็สิได้เช่ารถอยู่นี่เอาเวทีไปส่งกลับไป
ครัวหลังหันครับพี่น้องครับ
ฉากไปส่งก่อนพุ่นน่ะ อยู่อุดร เพราะว่าคันคันเฮาสิเอารถเขาเจ้าเลยนั่นมันก็สิหลายมื้อเขาเจ้าก็สิไปแล่นงานทางอื่นเพิ่นสิเอาของเพิ่นค่ารถไว้บ่ได้จังซี่นะเพิ่นต้องมาเกี่ยวไปส่งแล้วก็เอาลงไว้พุ่นจังซี่มันจังค่อยสิได้
มากันกินไอติม
ที่เสือไทยลงได้เสียบ่
จ้า
เคยทายมือ
เอาเดี๋ยวหนูโทรหามาเดียวอีกก่อนว่านะพ่อสิมีรถบ่ คัน จ้า ก็ต้องมาเอาอยู่พี่เจ้า
ตอนนี้มันก็ลงได้อยู่หรอ
ต้องมาเอาอยู่ผู้เวียง แม่นจ้ะต้องมาเอาอยู่ผู้เวียง อุ้ย นั่นล่ะ ยังว่านี่หนูโทรหานางอยู่นางบ่รับโทรศัพท์มื้อเช้านี่
โอ้ยหอมพี่น้อง
อันนี้เดี๋ยวค่ะจันเดี๋ยวหนูจะเอารถเข้าถอดออกไปทาง เอารถ เอารถค่ะดีกว่าจอดอยู่ข้างนอก
เออคนผัดกับจามคือกัน
ตอนแรกก็ว่า
<laughs> คนผัดกับจามคือกันเว้ย
มันหารถที่สิเกียร์เวทีไป้พุ่นบ่ได้ไงบัดนี้นี่ของที่เฮาใส่ทอนทอนกันมาเมื่อเช้ามันก็
โอ
มันก็ ใส่มาได้ เกือบเบิดอยู่ก็เอาใส่รถดำมาเทื่อนึงน้อยนึง
หลาย หลายพี่หลายสันหลาย
เอาลงจากรถเอาลงที่เป็นห่วงที่สิแตกที่สุดก็คือ
ใส่ถุง ใส่
โอ้
อัน
ถุงไว้
ยพี่น้อง
เสาบอด
หอยไว้ห้าวแล้ว
แต่ว่าหนูเอาขึ้นให้ชาติเอาขึ้นรถเคนนอนมาทั้งจอ
มาอยู่ อาจจะอาจจะเพิ่นอยากกลับไป
แต่ย่านมันแบบว่าไปกระแทกกับบัลลังก์เพราะว่าขั้นนั้นเกียร์บัลลังก์พร้อมเลย
รีโนเวทมาว่าไทยไหมนะ
แต่ว่าตุ๊แตนสวยมาก
พระอยู่รถขั้นนั้นขั้นไฮโดรลิกไหมคะสั้น สั้นมันมันสิมีสั้นอยู่ เอาขึ้นขั้นที่จ้า
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาเบิ่ง ด้านหลังเวทีเลยครับพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ครับ บรรยากาศ หลังเวทีครับเต็นท์ อัปเดตไปพร้อมๆกันไปเลย พระเอกหน่อยมาหรือยังเนาะพระเอกหน่อยก็ได้ ก็แม่นอยู่วงหนึ่งพระเอกหน่อยเฮาก็สิเต้นสีนี่ละ ครับ ก็สิเต้นสีนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นวง ว่าวงสองบ่ฮู้ว่าเพิ่นเต้นแนวใดครับ น่าจะเต้นนี่บ่ ผมก็บ่อันนี้คือกัน นี่ เบิ่งก่อนนะ อันนี้เป็นครัว ครัววง ครัววงครัววง โอ้ยอันไหนลูกเนี่ย หมูบ่
ผัดหมูครับมือนี่หมูมาปวดขาแล้วมือนี่
โอ้ ผัดหมูใส่ ใส่บักพริก
ครับใส่กระทะ
ใส่กระทะด้วยใส่บักพริกนำ
ใส่พริกน้ำ
โอ้สุดยอด
จักหน่อยครับ
จักหน่อย ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเจ้ามันไม่ทัน
ข้าวเจ้ามันไม่ทันเอา ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียว ว่าพี่น้องทายไปทายมาสิเบิดเวลาเดี๋ยวเอาพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าเวทีแป๊บหนึ่งก่อนจะข้าวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตสถานการณ์กับป๋าโก้สุริโยบันทารายงาน ครับ แล้วเราบอกเวทีเฮา
ไปครับผม
โอ้เอาอุตส่าห์เสือมาแล้วพี่น้อง บัตรยี่สิบบาท เอา ไฟกำลังขึ้นพี่น้อง ไฟกำลังขึ้น อีกสักครู่เดี๋ยวผมมาอัปเดตเวทีครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามป๋าโก้สุริโยบันทารายงานจาก บ้านวาทองครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ